สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวสร้างอาชีพโดยครูพีระวิทย์ค่ะ วันนี้เราจะพาทำเมนูไก่ป๊อบค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกผงปรุงรสไก่ยี่ห้อใดก็ได้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยป่น 2 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 2 ฟอง ผงคลุกรส Hot and Spicy ค่ะ หรือรสชาติต่างๆตามชอบนะคะ ต่อไปก็เป็นเกล็ดขนมปังสำหรับคลุกค่ะ และสุดท้ายแป้งทอดกรอบยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ สำหรับสันในไก่นะคะ เราจะหั่นสันในไก่ให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าขนาดพอดีคำค่ะ จากนั้นเราจะนำไปล้างด้วยน้ำเปล่า1ครั้งค่ะ เมื่อเราทำการล้างด้วยน้ำเปล่า1ครั้งแล้วนะคะ เราก็จะล้างด้วยน้ำสารส้มอีก1ครั้งค่ะ เพื่อลดกลิ่นคาวไก่ค่ะ ในขั้นตอนการล้างน้ำสารส้มนี้ ถ้าใครไม่มีสารส้มสามารถใช้น้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะ เมื่อเราล้างด้วยน้ำสารส้มเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดอีก2ครั้งค่ะ เมื่อเราล้างน้ำเปล่าจนสะอาดเรียบร้อยดีแล้ว เราก็พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ในระหว่างที่เรารอให้ไก่พักสะเด็ดน้ำดีนะคะ เราจะไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ โดยการนำแป้งทอดกรอบไปใส่ลงในชามผสม จากนั้นเราก็ทำการเติมผงปรุงรสไก่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเติมน้ำมันหอยลงไปค่ะ และคลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนกันค่ะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป2ฟองค่ะ จากนั้นเราจะค่อยๆเติมน้ำเย็นลงไปค่ะ โดยเติมไปทีละนิดนะคะ เมื่อเราเติมน้ำเปล่าจนแป้งเหลวประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ จากนั้นเราจะใส่ไก่ลงไปคลุกกับแป้งที่เราผสมไว้ค่ะ ให้เข้ากันดีแล้วพักไว้เป็นเวลา10นาทีค่ะ เมื่อหมักทิ้งไว้เป็นเวลา10นาทีแล้วนะคะ เราจะนำมาคลุกกับเกล็ดขนมปังค่ะ สำหรับเกล็ดขนมปังนะคะ ที่เราจะนำมาคลุก เราจะนำมาขยำให้เกล็ดขนมปังมีขนาดเล็กก่อนค่ะ หรือว่าละเอียดละเอียดพอประมาณค่ะ ในการนำไก่ที่ชุบแป้งมาคลุกกับเกล็ดขนมปังนะคะ เราจะปั้นเป็นก้อนๆขนาดพอดีคำค่ะ ใส่ภาชนะทิ้งไว้เพื่อจะเตรียมไปทอดต่อไปค่ะ เมื่อเราปั้นไปเรื่อยๆจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปทอดค่ะ สำหรับการทอดนะคะ เราจะใช้หม้อหรือว่าเป็นภาชนะทรงสูงก็ได้ค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะนำไก่ที่เราคลุกแป้งเรียบร้อยแล้วไปทอดค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะในการทอด เมื่อเราทอดไก่ไปสักพักแล้วนะคะ เราก็สังเกตว่าสีจะเริ่มเหลืองกรอบดีแล้ว เราก็ตักใส่ตะแกรงพักทิ้งไว้ค่ะ ตอนนี้ไก่ป๊อบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสวยน่ารับประทานมากเลยค่ะ หลังจากนี้เราก็จะนำไก่ที่เราทอดแล้วนะคะ ไปคลุกกับผงคลุกรส Hot and Spicy ค่ะ หรือใครชอบรสชาติไหนก็สามารถนำไปคลุกกับผงคลุกรสต่างๆตามใจชอบได้เลยค่ะ ได้แล้วค่ะ เมนูไก่ป๊อบและไก่ป๊อบรสชาติ Hot and Spicy สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่สามารถทำไว้ทานเล่นในครอบครัว หรือจะทำไว้สร้างอาชีพก็ได้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ